ถ้าพูดถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจำพวกคางคกแล้ว เพื่อนๆคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยก็มีคางคกอยู่หลากหลายสายพันธุ์ และในโลกนี้ก็ยังมีคางคกอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าตัวใหญ่มหึมากันเลยทีเดียว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญพบกับแขกรับเชิญ พี่คางคกยักษ์ของเราได้เลย
นี่คือ วิชา Animal World ขอเสนอ จงโคร่ง
จงโคร่ง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมาน้ำ จงโคร่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ไฟนอยดีส แอสเพอรา เป็นสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำจำพวกคางคกขนาดใหญ่ที่พบในประเทศไทยชนิดหนึ่ง การจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์ของจงโคร่งนั้น จะจัดอยู่ในอาณาจักรแอนิมอเลีย ไฟลัมคอร์ดาตา ชั้นแอมฟิเบีย และจัดอยู่ในอันดับเอนูรา วงศ์บัฟโฟนิดี สกุลไฟนอยดีส สปีชีส์ พี แอสเพอร์
ลักษณะทางชีววิทยาของจงโคร่ง จงโคร่งเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีสี่เท้า มีกระดูกสันหลังจัดอยู่ในวงศ์บูโฟนิดี สกุลเดียวกับคางคก บริเวณหลังมีน้ำพิษเห็นเป็นปุ่มชัดเจน ตาใหญ่ตัวมีสีน้ำตาลดำ ตัวผู้มักปรากฏสีเข้มเป็นแถบทั้งขาหน้าและขาหลัง บริเวณใต้ท้องมีสีขาวหม่น ขนาดโตเต็มที่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ขายาว หกถึงแปด นิ้ว ขาหน้าสั้นกว่าขาหลัง นิ้วเท้ามีสี่นิ้ว สามารถเปลี่ยนสีลำตัวได้ตามสภาพแวดล้อมที่อยู่ โดยตัวเมียมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ค่ะ จงโคร่งมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับคางคกบ้าน แต่ตัวโตกว่ามาก เป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่มีตัวโตที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะที่แตกต่างจากคางคกบ้านหลายอย่างคือ กระดูกสันหลังมีร่องลึกตรงกลาง ผิวหนังใต้คอใต้ท้องมีสีชมพู ส่วนบนค่อนข้างดำ มีสีแดงเป็นหย่อมๆ มากน้อยต่างกันไปในแต่ละตัว มีปุ่มนูนๆอยู่ทั่วไปตามร่างกาย และปุ่มตามใต้ฝ่าเท้า ข้อเท้า และข้อนิ้วด้วย ใต้ข้อเท้าของจงโคร่งมีนิ้วเท้าที่มีลักษณะเป็นพังผืดระหว่างนิ้วทุกนิ้ว
ที่อยู่อาศัยของจงโคร่งในประเทศไทย จงโคร่งนับเป็นคางคกชนิดที่ใหญ่ที่สุดที่พบได้ในประเทศไทยเฉพาะในป่าดิบชื้น โดยจะอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำในป่า เช่น ลำธาร น้ำตก หรือลำห้วย โดยมักใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมากกว่าอยู่บนบก มักหลบอยู่ตามขอนไม้หรือก้อนหินขนาดใหญ่ โดยพบกระจายพันธุ์ทั่วไปในป่าดิบชื้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยพบได้ในภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้ โดยส่วนมากแล้วพบได้ตั้งแต่ทางภาคใต้ของประเทศไทยลงไปจนถึงมาเลเซียและเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย สัตวศาสตร์ชาติพันธุ์ของจงโคร่ง คำว่า สัตวศาสตร์ชาติพันธุ์ หรือ Ethnozoology เป็นศาสตร์ที่ศึกษาความสัมพันธ์โดยตรงในแง่มุมต่างๆ ระหว่างกันและกัน ของพันธุ์สัตว์ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติกับมนุษยชาติ เช่น ความเชื่อเรื่องสัตว์กับโชคลาง การใช้พันธุ์สัตว์เป็นอาหาร เป็นยาบำบัดโรค
การควบคุม กำกับดูแล และการอนุรักษ์ตามกฎหมายไทย จงโคร่งเป็นสัตว์ที่สำคัญต่อระบบนิเวศของประเทศไทย มีจำนวนประชากรอยู่ไม่มาก และอาจเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช จึงมีประกาศเรื่องห้ามเลี้ยงดูหรือมีไว้ครอบครองซึ่งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง หรือซากของสัตว์ป่า โดยอาศัยกฎหมายด้วยพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎกระทรวงกำหนดชนิดของสัตว์ป่าคุ้มครอง คือกฎกระทรวงฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และกฎกระทรวงฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ออกตามความในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ครอบครองซึ่งสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครอง หรือซากของสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งรวมถึงจงโคร่งที่อยู่ในประเภทของสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสะเทินน้ำสะเทินบก กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช จึงได้กำหนดให้ประชาชนทั่วไป ห้ามเลี้ยงดูหรือครอบครอง หรือกระทำการค้าซึ่งสัตว์ป่าสงวน และซากของสัตว์ป่าสงวนดังกล่าว หากฝ่าฝืนจะมีความผิดจำคุกไม่เกิน สี่ ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them.